อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบจบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท ที ไอ จี สองสี่ อย่าลืม แอท ที ไอ จี สองสี่
แดงเดือดนอกสนาม ลิเวอร์พูลชนแมนยู ดีลคว้าดาร์วิน นูเญซในตลาดซัมเมอร์นี้ สโมสรลิเวอร์พูลแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษตกเป็นข่าว แสดงความสนใจในการคว้าตัวดาร์วิน นูเญซ ยอดดาวยิงจากเบนฟิก้าในตลาดนักเตะซัมเมอร์นี้ เช่นเดียวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ดาวยิงวัย ยี่สิบสอง ปีทีมชาติอุรุกวัย กลายเป็นคีย์หลักของเบนฟิก้า ตั้งแต่ฤดูกาล สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด หลังย้ายมาจากอัลเมเรียในซัมเมอร์ สองพันยี่สิบ ด้วยค่าตัว ยี่สิบจุดห้า ล้านปอนด์ ก่อนจะฟอร์มเข้าฝัก ซัดไป สามสิบสี่ ประตูกับอีก สี่ แอสซิสต์ จากการเล่น สี่สิบเอ็ด นัดเมื่อรวมทุกรายการในซีซั่นนี้ รายงานจากไทม์ระบุว่า หงส์แดงได้รับการจับตาสถานการณ์ของนูเญซอย่างใกล้ชิด เช่นเดียวกับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แต่พวกเขาไม่ได้พร้อมทุ่มทุนชนิดเป็นลำดับเป้าหมายต้นๆในตลาดนักเตะซัมเมอร์นี้แต่อย่างใด เมื่อคาดการณ์ว่านูเญซอาจมีมูลค่ามหาศาลถึง หกสิบแปด ล้านปอนด์ โดยก่อนหน้านี้ เรดแมชชีน ประสบความสำเร็จในการเซ็นสัญญาคว้าแข้งจากลีกโปรตุเกสในช่วงตลาดหน้าหนาวที่ผ่านมา เมื่อปิดดีลคว้าหลุยส์ ดิอาซจากปอร์โต้มูลค่า ห้าสิบ ล้านปอนด์ และทำผลงานได้น่าประทับใจกับต้นสังกัดใหม่ได้ทันที นิโคโล ซีล่า นักข่าวคนดังของอิตาลีเปิดเผยว่า แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและนิวคาสเซิล สองสโมสรดังของอังกฤษ สนใจดึงตัวอาเดรียง ราบิโอ กองกลางของยูเวนตุสมาร่วมทีม มิดฟิลด์ทีมชาติฝรั่งเศส เหลือสัญญากับทีมอีกเพียง สิบสอง เดือน ทำให้ตกเป็นข่าวเรื่องย้ายทีมมาอย่างต่อเนื่อง แม้ว่าจะเป็นตัวหลักในทีมของมัสซิมิเลียโน อัลเลกรี โดยเจ้าตัวลงเล่น สามสิบสอง นัดในกัลโช่เซเรียอาเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมา ทางด้านชีล่า โพสต์ทวิตเตอร์ส่วนตัวว่า แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและนิวคาสเซิลได้แสดงความสนใจ และขอข้อมูลเรื่องอาเดรียง ราบิโอ และเวโรนิก้า ผู้เป็นแม่และเอเย่นต์ของนักเตะ ยูเว่ต้องการ สิบห้า ล้านยูโรเพื่อขายกองกลางชาวฝรั่งเศสรายนี้ ปีศาจแดงมีเฟรงกี้ เดยองกองกลางของบาร์เซโลนาเป็นอีกเป้าหมาย แต่ทางราบิโอจะเป็นตัวเลือกที่สามารถคว้าไปร่วมทีมง่ายกว่าและถูกกว่าอีกด้วย ฟาบริซิโอ โรมาโน่ นักข่าวคนดังเปิดเผยว่า ยูเวนตุสลงตารางนัดหมายเพื่อพูดคุยกับพอล ป็อกบา เรื่องดึงตัวมาร่วมทีม ในขณะที่เรอัลมาดริดเบนเป้าหมายไปหาโอเรเลียง ชัวเมนี่ กองกลางของโมนาโกแล้ว มิดฟิลด์ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถูกเชื่อมโยงว่าจะกลับมาค้าแข้งให้กับไอ้มะลายอีกครั้ง โดยสื่อของอิตาลีรายงานว่าสโมสรยื่นค่าเหนื่อย แปด ล้านยูโรต่อปี บวกกับโบนัสขึ้นอยู่กับเงื่อนไขที่ตกลงกัน แม้ว่าที่ผ่านมา มาดริดจะเป็นอีกทีมที่มีข่าวด้วยกันมาตลอด แต่ทางโรมาโน่ก็เผยว่าตอนนี้ทีมดังจากสเปนไปทุ่มเทความสนใจกับชัวเมนี่เต็มตัวแล้ว ยูเว่ได้กำหนดวันสำหรับการติดต่อโดยตรงครั้งใหม่กับป็อกบาในเร็วๆนี้ มีการเจรจาอย่างต่อเนื่องเพื่อหารือเกี่ยวกับรายละเอียดของสัญญา หลังยื่นข้อเสนอสัญญาระยะยาวมูลค่า แปด ล้านยูโรต่อฤดูกาล กับการการันตีบวกกับโบนัส เรอัลมาดริดมุ่งความสนใจไปหาชัวเมนี่ ไม่ใช่ป็อกบา สาวกไม่ปลื้ม กองเชียร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแสดงความเห็นเป็นเสียงเดียวกัน หลังมีกระแสข่าวว่าดาวิด ดิเคอา ผู้รักษาประตูชาวสเปน จะได้รับเสียงโหวตจากผู้ร่วมทีมให้รับบทบาทกัปตันในซีซั่นหน้า การโหวตเลือกกัปตันทีมคนใหม่ของปีศาจแดง เดอะซัน สื่ออังกฤษอ้างข้อมูลจากวงในยืนยันว่า แฮร์รี่ แม็กไกวร์ จะพ้นจากหน้าที่อย่างแน่นอน หากมีการลงคะแนนเสียงในทีม เนื่องจากดาวิด ดิเคอา จะได้รับการสนับสนุนมากอันดับหนึ่ง ชนิดที่คริสเตียโน โรนัลโด ก็ไม่อาจพลากปลอกแขนไปจากมือกาวเลือดสเปนรายนี้ได้ อย่างไรก็ดีล่าสุดแฟนบอลแมนยูพากันลงความเห็นผ่านทวิตเตอร์ ไม่เชื่อว่า เดเคอา จะเหมาะที่จะแบกรับภาระสำคัญให้กับทีม